สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคือเก่าน้ำชมคลิปนี้จะมาปล่อยสูตรหวยรายวันเด็ดๆให้แฟนช่องได้พิจารณาคือเก่าน้ำชม ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ เลขของช่องแพรพารวยเฮาเมื่อวานนี้ปังอีกแล้วน้ำชมแต่ก็รั่วเทิงห้าน้อยแล้วก็เทิงลาวพัฒนาเลยนะคะในคลิปนี้จะมาปล่อยสูตรของแม่ริมโขงสูตรเซียนวาปีปทุมแล้วก็สูตรของอาจารย์ต้อยนะคะหลังจากเมื่อคืนนี้นะคะรับทรัพย์กันไปนอๆแล้วนะคะเทิงลาวพัฒนาแล้วก็ห้าน้อยน้ำชม เลข ของช่องเฮ้าเขารั่วๆแล้วนะคะ จะไม่ให้เบิ่งก่อนน้ำชมเมื่อคืนนี้นะคะเลขของอาจารย์ต้อยเมื่อคืนนี้ก็แตกจังๆนะคะชม ลาวพัฒนากะมาเจ็ดสองเต็มๆนะคะแล้วก็ห้าน้อยของอาจารย์เฮ้าเมื่อคืนนี้หลุดไปน้ำชม มาแต่สายวิ่งสายแลนเนาะคะสำหรับเมื่อคืนนี้นะคะชมงวดนี้อาจารย์ต้อยได้ส่งตัวเลขมาให้พิจารณาแล้วนะชมสูตรของอาจารย์ต้อยมือนี้นะคะเพิ่นจัดออกมาให้ชุดเต็มนะชม งวดวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์หกเจ็ด มื้อนี้อาจารย์ต้อยจัดออกมาให้เจ็ดชุดเจ็ดหางนะคะฮานอยมัดรวมเน้นพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ เลขวิ่งเลขแล่นมีศูนย์กับหนึ่งจับคู่มีแปดศูนย์ศูนย์แปด เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์น้ำชมพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อมักชอบก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะคะสำหรับสูตรของอาจารย์ต้อยน้ำชมสูตรแม่ริมโขงเมื่อวานนี้นะคะ เลขห้าน้อยมาไว้น้ำชมเข้าโตเน้นจังๆสำหรับเลขสี่แปดน้ำชมเข้าตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจเลยนะคะ มื้อนี้ เลขของแม่ริมโขงได้จัดออกมาให้พิจารณาแล้วนะคะผู้ชม มาลุ้นต่อเลยนะคะว่างวดนี้จะเข้าจากน้อยนะคะสำหรับสูตรแม่ริมโขง งวดนี้จัดสูตรใหม่ออกมาให้พิจารณาเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อบ่ได้จัดเลขสามตัวนะคะจัดแต่หลักร้อยมาให้นะคะงวดนี้นะคะ เพิ่นจัดให้นะคะสำหรับเลข โตเด่นเพิ่นนะคะมีแปดกับเก้าน้องชมแปดเก้าศูนย์นะคะแล้วก็เพิ่นจับใส่มีสอง สาม สี่นะคะ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะคะที่สูตรแม่ริมโขงจัดออกมาให้ในมื้อนี้ได้เก้าชุดเก้าหางน้องชมมีแปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่แล้วก็ถ้าผู้ใดมักศูนย์นะคะมีศูนย์สอง ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สี่ตัวที่เน้นเลยนะคะคือแปดเก้าเก้าแปดตัวนี้นะคะท่านผู้ชมถ้าผู้ใดมัก ชอบชุดใดหางใดพิจารณาเอาเนาะค่ะเน้นให้ ตัวเน้นมีแปดสี่เก้าสามแล้วก็เก้าสี่เน้นๆนะคะผู้ชมนี่คือชุดเต็มเลยนะคะถ้าผู้ใดมักเลขสามตัวเอาเลขแปดกับเลขเก้าไปใส่นะคุณผู้ชม ถ้ามักเลขแปดสี่ก็จะได้แปดแปดสี่นะคะหรือว่าเป็นเก้าแปดสี่นะคุณผู้ชมพิจารณาเอาเลยค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะสำหรับชุดเต็มฮานอยมัดรวมสูตรแม่ริมโขงนะคุณผู้ชม และการในคลิปนี้จะมีสูตรของเซียนวาปีปทุมนะคุณผู้ชม เมื่อวานนี้เลขของพ่อเฮาเนาะค่ะเซียนวาปีปทุมงวดวันศุกร์เมื่อวานนี้แตกเทิงฮานอยแล้วก็เทิงลาวพัฒนาเลยนะคุณผู้ชมสำหรับสูตรพ่อเฮาเมื่อวานนี้ ไปเข้าฮานอย วี ไอ พี นะคุณผู้ชม นี่คือ ตัวเลขของพ่อเฮาเมื่อวานนี้นะคะลาวพัฒนาของพ่อเฮาแตกตรงๆบ่ได้กลับเลยนะคะพ่อเฮาจัดให้เจ็ดสองนะคุณผู้ชม ผู้ใดได้โชคได้มานกับพ่อเฮา ก็ยินดีนำนะคะสำหรับเมื่อวานนี้เลขฮานอยพ่อเฮา ไปแตกฮานอย วี ไอ พี นะคุณผู้ชมคือเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งตัวนี้เป็นตัวเน้นนะคะคุณผู้ชม เลขพ่อเฮา เลขฮานอยกับลาวพัฒนาเพิ่นว่ามั่นใจฮานอยหลายกว่าอีกนะคุณผู้ชมมื้อนี้ลุ้นต่อเลยว่าฮานอยของพ่อเฮา จะแตกตรงๆจากน้อยนะคุณผู้ชมไปติด ในคลิปนี้พ่อเฮากะได้จัดแนวทาง ชุดเต็มให้คือเก่าเนาะค่ะจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดให้แฟนช่องเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อมักชอบจังจัดเนาะค่ะสำหรับแนวทางก็คือแนวทางเนาะผู้ชม ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮา confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เออหวัดดีไหมล่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็พบพ่อกันในหวยรายวันคือเก่าเนาะพ่อมื้อนี้เป็นวันพระใหญ่เนาะค่ะจะยากๆในจักหน่อยเนาะค่ะพ่อมื้อนี้ก็สายบ่สายก็ได้ลงให้แฟนช่องได้พิจารณากันคือเก่าเนาะพ่อเมื่อคืนนี้เลข
แม่น พ่อก็ว่าตะพ่อก็ว่าตะกลับมาล่ะมาเปิดเบิ่งโทรศัพท์ชาร์จแบตไว้แบตมันหมดมาลูก
<laughs> ค่ะอ๋อบ่เป็นหยังยังทงลงท่านอยู่นะพ่อเนาะแฟนช่องก็ตั้งหน้าตั้ง
เออท่านอยู่ลูก
ค่ะแฟนช่องเฮาตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะสำหรับสูตรหวยรายวันเนาะค่ะ งวดนี้เลขของพ่อเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชม ปังอีหลีนะคะสำหรับมื้อคืนนี้นะพ่อแตกเทิงน้อยแตกเทิงลาวเลยนะคะ มื้อนี้ลุ้นแนวทางกับพ่อเฮาต่อเลยนะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ฮานอยกะเขาเด็กเลยเนาะพ่อเมื่อคืนนี้เนาะเขาน้อย วี ไอ พีเนาะค่ะเมื่อคืนนี้ก็ได้อ้าว
โอ้ย เขาน้อยเดียว
พอได้ลุ้นเนาะพ่อดีก็บ่เขาเนาะค่ะสำหรับเลขฮานอยก็ได้
แม่นก็ใครอยู่มันถือตัวเน้นอยู่เนาะ
แม่นเอามื้อนี้ลุ้นต่อเลยนะพ่อสำหรับมื้อนี้ก็บ่ให้เสียเวลานะคะเป็นฮานอยงวดวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะพ่อ เอาผู้ใดที่รอคอยนะคะเลขของพ่อเฮากะพิจารณาได้เลยนะคะงวดนี้เลขวิ่งเลขแล่นได้ตัวใดเนี่ยค่ะพ่อ
งวดนี้วิ่งสี่กับห้าแล้วล่ะ
งวดนี้วิ่งสี่กับห้าค่ะพ่อ
อันนี้จับคู่มีสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง
จับคู่มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่งแล้วก็สี่สองค่ะพ่อ
เออบัดนี้แล้วก็สี่สามสี่ห้า
แล้วก็มีสี่สาม แล้วก็มีสี่ห้าค่ะพ่อ
เออห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
แล้วก็มีห้าศูนย์ แล้วก็มีห้าหนึ่งค่ะพ่อ
ห้าสองห้าสาม
ห้าสองแล้วก็ห้าสามค่ะ
เออแล้วก็ห้าเจ็ด
แล้วก็ห้าเจ็ดนะคะอีกชุดหนึ่งนะพ่อเนาะ อ่า
เออ
ชุดเต็มของพ่อเฮาคือเก่าน้ำชม สิบชุดสิบหางให้แฟนช่องได้พิจารณานะคะงวดนี้มีหลักร้อยบ่พ่อ
หลักร้อยมีไอ้ สามกับสี่เด้อล่ะ
งวดนี้หลักร้อย มีสามกับสี่นะพ่อเพื่อผู้ใดอยากจัดเลขสามตัวนะคะเลขของพ่อเฮาก็จะ
เออ
จัดให้แล้วก็ให้แฟนช่องไปใส่กันเองนะพ่อเนาะถ้ามักถ้าชอบนะคะเดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮาไปพร้อมๆกันนะคะวันนี้พ่อเฮาจัดชุดเต็มมีสี่ศูนย์
อืม
สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสามห้าสองแล้วก็ห้าเจ็ดถูกต้องนะพ่อเนาะ
เออถูกต้องละ
อ่า ค่ะที่นี่ก็เน้นให้แฟนช่องนะคะพ่อในวันนี้ก็ได้
เน้นมีสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
เน้นไปที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่งค่ะพ่อ
แล้วก็สี่ห้า
สี่ห้าค่ะพ่อ
เออแล้วก็ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
มีห้าศูนย์แล้วก็มีห้าหนึ่งค่ะพ่อ
เออนั่นนะลูกหาง
หาชุดหาหางเน้นๆนะคะถ้าผู้ใดมักเลขหลักร้อยของพ่อเฮานะคะ ถ้ามักสี่ศูนย์ก็ให้เอาสามสี่ไปใส่ก็เป็นสามสี่ศูนย์ถ้าเอาสี่ไปใส่ก็เป็นสี่สี่ศูนย์นะพ่อตัวอย่างนะคะมักชอบชุดใดหางใดพิจารณาได้เลยนะพ่อนี่คือแนวทางนะคุณผู้ชมพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้องวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มาขอให้แตกปังๆเข้ารัวๆนะพ่อมั่นใจคือเก่าบ่พ่อเมื่องวดนี้ก็ได้
เออ เออ
ค่ะสำหรับเลข
เออมั่นใจคือเก่าลูก
เลขห้าน้อยพอเฮาระวังห้าน้อยกับลาวพอเฮามั่นใจห้าน้อยหลายกว่าลาวอีกนะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะงวดนี้ก็ขอให้ปังๆนะพ่อให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้ชัยกับพ่อค่ะขอบพระคุณพ่อหลายๆที่แบ่งปันแนวทางพ่อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เออเอาลูก